สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางที่ได้โพสต์ถึง 5 ขั้นตอน การตรวจสอบใบสั่งออนไลน์ด้วยตัวเอง เพื่อตรวจสอบการค้างชำระค่าปรับ พร้อมกับจ่ายค่าปรับได้ทันที โดยสามารถทำตามขั้นตอนได้ดังต่อไปนี้นะครับ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ ptm.police.go.th/eticket 2. ลงทะเบียนผู้ใช้งาน 3. ดำเนินการเข้าสู่ระบบ 4. ค้นหาใบสั่งโดยระบุวันที่กระทำความผิด จากนั้นกดปุ่มค้นหา 5. หน้าจอจะแสดงรายการใบสั่งที่เคยได้รับ โดยสามารถคลิกดูรายละเอียดของใบสั่งแต่ละฉบับได้ ทั้งนี้นะครับหากทราบว่าได้รับใบสั่งจราจรแล้ว สามารถดำเนินการชำระค่าปรับออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็กสถานีตำรวจ ธนาคารกรุงไทย สาขาของไปรษณีย์ไทย และตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม จากกรณีกระแสกางเกงกะปิปลาร้านะครับสวนสัตว์เขาเขียว ที่จะพร้อมส่งในวันที่ 11 มีนาคมนี้ แต่กลายเป็นว่าพอเปิดขายไม่นาน เว็บก็ล่มทันที จนทำให้หลายคนนะครับสั่งไม่ทัน โดยทางเพจ Facebook ขาหมูแอนด์เดอะแก๊งถึงกับต้องบอกว่าไม่ต้องหลังไมค์มา เพราะก็แย่งกดจองเหมือนกันทุกคน พร้อมกับโพสต์ภาพคาปิบาร่าขวัญใจชาวเน็ต พร้อมระบุข้อความว่า นี่กะปิ แกมาดูผลงานของแก แกทำอะไรลงไป ยอดสั่งซื้อเต็มตั้งแต่ 3 นาทีแรก รอรอบต่อไปนะครับ ถ้า pre-order เยอะจะทำให้ส่งไม่ทัน ใครโอนเงินแล้วแต่ยังไม่ได้แปะสลิป เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อไป พร้อมกับระบุข้อความว่า มีคนเอากางเกงไปขายต่อ ตัวละ 600 700 ใจเย็นครับทุกคน เดี๋ยวเริ่มทำล็อตแรกเสร็จ ก็เปิดให้จองอีก และระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ พร้อมย้ำของแท้ซื้อจากสวนสัตว์เท่านั้น ไปรษณีย์ไทยนะครับ เปิดตัวแสตมป์วันรักสัตว์เลี้ยงโลก ภาพน้องหมาเมลและเหมียวอัลโบจากเพจกูต้าสตอรี่ที่พิมพ์บนกระดาษกำมะหยี่ ซึ่งมีผิวสัมผัสที่เสมือนขนสัตว์จริงๆ เพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อถึงความรักระหว่างสัตว์เลี้ยงและเจ้าของ ทั้งนี้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา เพื่อช่วยเหลือสัตว์จรจัด พร้อมจำหน่าย 20 กุมภาพันธ์นี้ที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ หรือช่องทางออนไลน์ www.thailandpostmart.com สำหรับสแตมป์ดังกล่าวจำหน่ายราคาแผ่นละ 25 บาท ซองในวันแรกจำหน่าย 38 บาท โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริการลูกค้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการไปรษณีย์ไทย โทร 02-573-5480 02-573-5463 จาก X หรือ Twitter ของ Let's Go ที่ได้โพสต์ภาพแผงยาบ้าที่แบ่งจำหน่ายขายซองละ 5 เม็ดพร้อมกับข้อความระบุว่าแพ็คสำหรับผู้เสพซองละ 5 เม็ดพกพาสะดวก ถือว่าภาครัฐประสบความสำเร็จ นโยบายนี้มีพ่อค้ายาตอบสนองเยอะพอสมควรเลย จนคิดว่ายาบ้าถูกกฎหมายแล้ว ทั้งนี้นะครับการแบ่งขายยาในปริมาณดังกล่าว คาดว่าเป็นการเลี่ยงกฎหมายที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศใช้ กรณีผู้ครอบครองยาบ้าไม่เกิน 5 เม็ดให้สันนิษฐานว่าเป็นความผิดข้อหาครอบครองเพื่อเสพ แต่หากพบว่าผู้มียาบ้าในครอบครองเกิน 5 เม็ดให้ถือว่าเป็นความผิดข้อหาครอบครองซึ่งยาเสพติด จากเว็บไซต์ World of Bus ที่ได้รายงานเรื่องราวของหญิงสาวชาวจีนรายหนึ่งนะครับจากแพลตฟอร์มโตอิน สื่อสังคมออนไลน์ของจีน โดยเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันตรุษจีน คุณพ่อได้ถามกับลูกสาวของเขานะครับที่เพิ่งกลับมาบ้านว่าไปที่ไหนมา ด้านลูกสาวที่ยืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับกระสอบสีขาวใบหนึ่ง ก็ได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ที่เธอทำมาตลอดตอนเช้า คือไปเก็บอั่งเปามาจากคนอื่น โดยเมื่อมองเข้าไปในกระสอบ ก็พบว่ามีซองสีแดงอยู่เต็มไปหมด จากนั้นนะครับเธอก็หิ้วกระสอบไปที่ห้องนอนของเธอ และเธอก็เริ่มนับเงิน ซึ่งตามที่พ่อของเธอได้เล่านั้นนะครับ เธอสามารถเก็บเงินได้ประมาณ 20,000 หยวน จากทั้งหมู่บ้านนะครับ หรือราวๆ 100,000 บาท นั่นทำให้คุณพ่อของเธอตกใจเป็นอย่างมาก กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์นะครับที่เกิดขึ้นในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา หลังผู้คนจำนวนมากนะครับเห็นชายสองคน ยืนอยู่บนหลังคารถไฟที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ พร้อมกับแสดงหนังสดไปด้วย ทั้งนี้จากในภาพนะครับยังแสดงให้เห็นว่าชายอีกคนหนึ่ง ที่กำลังเดินเข้าไปหาชายสองคนนี้ ซึ่งกำลังแสดงหนังสดกันอยู่ ก่อนที่เขานะครับจะไปนั่งอยู่บนขอบหลังคาตู้รถไฟ และมองดูทั้งคู่กำลังมีเพศสัมพันธ์กัน ทั้งนี้ทางด้านทิมมินตัน ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของ MTA ได้กล่าวในการแถลงการว่า ยังไม่ทราบตัวตนของบุคคลดังกล่าว และยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อใด แต่สิ่งเดียวที่โง่กว่าการนั่งบนหลังคารถไฟใต้ดิน ก็คือการถอดกางเกงของคุณออก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand